ทนกระแสไม่ไหว วันนี้ได้มาลองแล้ว ขาหมูบ้านไร่ ใครที่เลื่อนฟีดตอตอก็จะเห็นร้านข้าวขาหมูบ้านไร่เต็มไปหมดเลย วันนี้เราเลยมีโอกาสได้มาลองนะคะ ร้านก็อยู่ที่ถนนพระยาสุเรนเลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปประมาณ 2 กิโลกว่านะคะ มีที่จอดรถแถวๆก่อนจะถึงหน้าร้านให้ทุกคนจอดเลยนะ ที่มันไม่มีเส้นเหลืองแดงเราสามารถจอดได้เลยนะทุกคน แล้วเราก็เดินไปหน้าร้านประมาณ 200-300 เมตรนะคะ พอมาถึงแล้วเรามาถึงประมาณ 11:20 นะ มีคิวประมาณนึงแต่ว่ารอไม่นานเลยนะ เรามาสั่งออเดอร์ที่ตรงนี้เลยนะ พนักงานก็จะเขียนเมนูตามนี้เลย มันก็จะมีข้าวขาหมูธรรมดา 70 พิเศษ 80 นะคะ แล้วก็มีกับข้าว มีขาหมูยกขาด้วยนี่ วันนี้เราเจอสมชายด้วยนะ ตัวจริงน่ารักมาก ดูความจุ้ยของขาหมูดิทุกคน แล้วเขาก็เสิร์ฟมาแบบเป็นจานพร้อมเสิร์ฟเป็นกราดข้าวน่ากินมากทุกคน รอทางร้านเรียกคิวเข้าห้องแอร์ประมาณ 10-15 นาทีนะทุกคน ไม่นานมาก สามารถ request ได้ว่าเราอยากนั่งห้องแอร์นะ นี่เมนูที่เราสั่งทุกคน เราสั่งเป็นธรรมดา 1 พิเศษ 1 เพิ่มไข่ แล้วก็ไส้ล้วนมาอีก 1 จาน คำแรกที่แฟนกินไปแบบโอ้โห มันแบบอร่อยมาก แฟนแบบครั้งนี้แล้วก็กินกับน้ำจิ้มนะทุกคน แบบน้ำจิ้มทำให้มันชูรสมาก แฟนเราบอกแบบนั้นนะ ใครที่ชอบกินน้ำจิ้มคือ lover เลย ส่วนเราชอบกินแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มอะทุกคน รสชาติขาหมูมันพอดีมาก มันแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลย มันอร่อยมาก เนื้อยุ่ยเปื่อยกำลังดี อร่อยแบบไส้ก็คือดีมาก เป็นไส้ที่ถูกต้องอะทุกคน ใครที่อยากมาลองแนะนำให้มาเลยแล้วจะไม่ผิดหวัง และใครอยากให้รีวิวอาหารอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ เราจะไปกินทั่วประเทศไทยทั่วลาดกระบังเลยทุกคน